สรุปใจความในพระสูตรที่ 6 อังคุตตรนิกาย ทุกกนิบาต กล่าวถึงบุคคลตายแล้วไปเกิดในทุคติและสุคติ พราหมณ์คนหนึ่งเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้ว ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ทำไมบางคนตายแล้วไปเกิดในอบายหรือนรก พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า เพราะบุคคลไม่ประพฤติธรรม และประพฤติผิดธรรม ทำไมบางคนตายแล้วไปเกิดในสุคติหรือสวรรค์ พระองค์ตรัสตอบว่า เพราะบุคคลประพฤติธรรม และประพฤติถูกต้องตามธรรม พราหมณ์ได้ฟังแล้วเกิดศรัทธาเลื่อมใส มีความเห็นว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรมชัดเจน เปรียบเหมือนหงายของที่คว่ำ เปิดสิ่งที่ถูกปิดไว้ บอกทางให้คนหลงทาง จุดประทีปในที่มืด จากนั้นพราหมณ์ได้ประกาศตนเป็นอุบาสก ผู้ถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะตลอดชีวิต อรรถกถาอธิบายความว่า การนั่งณที่สมควร คือนั่งเว้นโทษของการนั่ง 6 อย่างคือ 1. นั่งไกลเกินไป 2. นั่งใกล้เกินไป 3. นั่งเหนือลม 4. นั่งที่สูง 5. นั่งตรงหน้าเกินไป 6. นั่งข้างหลังเกินไป ด้วยว่าผู้นั่งไกลเกินไป ถ้าต้องการจะพูดก็ต้องพูดเสียงดัง นั่งใกล้เกินไป ย่อมจะเสียดสีกัน นั่งเหนือลม ย่อมจะเบียดเบียนด้วยกลิ่นตัว นั่งที่สูง ย่อมแสดงว่าไม่เคารพ นั่งตรงหน้าเกินไป ถ้าต้องการจะพูดก็จะสบตากัน นั่งหลังเกินไป ถ้าต้องการจะดูก็จะต้องยื่นคอดู คำว่าไม่ประพฤติธรรม หมายถึง ประพฤติอกุศลกรรมบท10คือฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดปด พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ โลภอยากได้ของของผู้อื่น คิดปองร้ายผู้อื่น มีความเห็นผิด คำว่าประพฤติผิดธรรม คือ การประพฤติอกุศลกรรมบท10และการปฏิบัติที่ขัดแย้งกับศีลธรรม คุณธรรม และหลักการความถูกต้องตามธรรมะ และหลงผิดเชื่อในสิ่งที่ไม่ควรเชื่อ คำว่าประพฤติธรรม หมายถึงการประพฤติกุศลกรรมบท10มีการไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดปด ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ ไม่โลภอยากได้ของของผู้อื่น ไม่คิดปองร้ายผู้อื่น มีความเห็นชอบ การถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะคือการถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่ง เรียกว่าสรณคม การถึงสรณะมีสองระดับคือ 1. โลกิยะ การถึงสรณะของปุถุชนทั่วไป เป็นการมีศรัทธาน้อมใจถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ การถึงของปุถุชนยังไม่มั่นคง 2. โลกุตระ การถึงสรณะของพระอริยบุคคลผู้เห็นอริยสัจสี่แล้ว เป็นการถึงสรณะอย่างแท้จริง ความหมายของอุบาสก คือคฤหัสถ์ที่ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ มีศีลห้าเป็นพื้นฐาน เลี้ยงชีวิตด้วยความสุจริตธรรม ไม่เลี้ยงชีวิตด้วยการโกหกหลอกลวงเขา ไม่ฉ้อโกงเขา สำหรับอุบาสกอุบาสิกา ไม่ควรทำการค้าขายห้าอย่างคือ ค้าขายอาวุธเพื่อประหาร ค้าขายมนุษย์ ค้าขายสัตว์เป็น เพื่อนำไปฆ่าเป็นอาหาร ค้าขายยาเสพติดมึนเมา ค้าขายยาพิษ หากประพฤติไม่ดีเรียกว่าอุบาสกเลว หากประพฤติดีเรียกว่าอุบาสกแก้ว สรุปให้เข้าใจง่าย ใจความสำคัญ บุคคลผู้ทำผิดศีลธรรม ตายแล้วมักไปสู่อบายหรือนรก บุคคลผู้รักษาศีลทำความดี ตายแล้วไปสู่สุคติหรือสวรรค์ การถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่ง จะทำให้ไม่ไปเกิดในอบาย และเป็นเหตุให้ได้บุญเป็นอันมาก